สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอกสารที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมุมมองพุทธศาสนาต่อสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุด แต่บางทีเราอาจจะเข้าใจมันน้อยที่สุดก็ได้ นั่นคือร่างกายของเรานี่เองค่ะ เอกสารชุดนี้นะคะ พาเราไปรู้จักแนวคิดเรื่อง มหาภูตรูป สี่ หรือที่เราอาจจะคุ้นว่าธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปเลยนะคะ คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ ร่างกายที่เราสัมผัสได้ รับรู้เนี่ยแล้วก็ยึดว่าเป็นตัวเราเนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วมันประกอบขึ้นจากอะไรกันแน่ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะลองมาสกัดแก่นความรู้จากเอกสารเหล่านี้ดูค่ะทำความเข้าใจว่าธาตุสี่ในมุมมองนี้เนี่ยมันไม่ใช่สสารแบบเอ่อดินในสวนหรือน้ำในแก้วที่เราเห็นเห็นกัน แต่เหมือนเป็นคุณสมบัติหรือพลังงานพื้นฐาน สี่ อย่าง ที่มันก่อร่างสร้างทุกสิ่งขึ้นมา และที่สำคัญนะคะ มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็สัมพันธ์กันตลอดเวลาเลย แล้วการมองร่างกายในแง่มุมนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเอ่อมีปฏิสัมพันธ์กับความรู้สึกหรือสภาวะต่างๆ ของร่างกายเราไปได้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ คือเอกสารชุดนี้นะครับเขาเสนอวิธีมองที่ค่อนข้างจะต่างออกไป ชวนให้เรามองทะลุเอ่อเปลือกนอกของสสาร เข้าไปสู่คุณสมบัติพื้นฐานที่มันทำงานอยู่ข้างหลังจริง ๆ เราจะมาดูกันว่าคุณสมบัติเหล่านั้นคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวโยงกันแบบซับซ้อนยังไง แล้วความเข้าใจแบบนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การมองร่างกายตามความเป็นจริงได้ยังไงนะครับ เพื่อจะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปได้บ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องแนวคิดนี้กันเลยนะคะ มหาภูตรูป สี่ หรือธาตุสี่ที่ว่าเนี่ย ถ้าไม่ใช่ดินน้ำไฟลมแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ในมุมมองของเอกสารนี้
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลย ในเอกสารเขาจะเน้นย้ำเลยนะครับว่าให้เราลืมภาพเอ่อดินแข็งๆ น้ำที่ไหลๆ ไฟร้อนๆ ลมที่พัดๆ ไปก่อน เพราะว่ามหาภูตรูป สี่ ในที่นี้เนี่ยเขาหมายถึงคุณสมบัติพื้นฐานนะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นสภาวะนามธรรม สี่ อย่างก็ได้ ที่เป็นองค์ประกอบเชิงคุณภาพของรูปธรรมหรือสสารทั้งหมดเลย ไม่ใช่ตัวสสารเองนะครับ เริ่มที่ปฐวีธาตุหรือธาตุดินก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงก้อนดิน แต่หมายถึงคุณสมบัติความแข็งอ่อน หรือสภาวะที่มันต้านทานการแทรกผ่านนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ความมีเนื้อ ความหนาแน่น การกินเนื้อที่ของวัตถุ ยิ่งต้านทานมากก็รับรู้ว่าแข็ง ต้านทานน้อยก็รับรู้ว่าอ่อน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คือเป็นสภาวะต้านทาน
ครับผม ต่อมาอาโปธาตุหรือธาตุน้ำ อันนี้ก็ไม่ใช่ของเหลว แต่คือคุณสมบัติการเกาะกลุ่ม และการเอิบอาบ ทำหน้าที่เหมือนกาวอะนะครับ ที่คอยยึดเหนี่ยวอนุภาคต่างๆ ให้มันอยู่ด้วยกัน คือเกาะกลุ่ม แต่ในขณะเดียวกันก็มีลักษณะที่มันไหล ซึมแผ่ซ่านไปได้ด้วย คือเอิบอาบทำให้รูปธรรมมันดูต่อเนื่อง ไม่แตกกระจายออกไป
ค่ะ
อันนี้ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาหน่อย คือ คุณสมบัติความร้อน เย็น หรือระดับพลังงานอุณหภูมิ ไม่ใช่ตัวเปลวไฟนะครับ แต่เป็นสภาวะที่ทำให้อุ่นทำให้สุกทำให้เกิดการเผาผลาญ หรือในทางตรงข้ามก็คือทำให้เย็นลง
อืม
และสุดท้ายครับ วายโยธาตุธาตุลม อันนี้ก็ไม่ใช่กระแสลมพัดๆ แต่คือคุณสมบัติความตึง ไหว หมายถึงสภาวะที่มันค้ำจุนโครงสร้างให้คงรูปอยู่ได้นะครับ พวกความตึงแรงดันต่างๆ แล้วก็เป็นปัจจัยของการเคลื่อนที่ การสั่นสะเทือน การผลักดัน การขับเคลื่อนต่างๆ
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันต่างจากที่เราเข้าใจเดิมๆไปเยอะเลยนะคะ ปกติเราก็จะนึกว่า ดินก็คือดิน น้ำคือน้ำ ไฟคือไฟ ลมคือลม แต่นี่มันคือคุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ข้างใน แสดงว่าเวลาเราจับก้อนหินอย่างนี้ ความรู้สึกแข็งที่เราได้รับเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเนื้อหินอย่างเดียว แต่เป็นปฐวีธาตุ คือสภาวะต้านทาน กับวายโยธาตุหรือแรงค้ำจุนที่มันทำงานร่วมกันอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือประเด็นสำคัญที่เอกสารต้องการจะชี้ให้เห็นเลยครับ แล้วก็นำไปสู่แก่นความคิดที่ สอง ที่สำคัญมากๆเลยก็คือธาตุทั้งสี่นี้เนี่ยไม่ได้อยู่แยกกันนะครับ แต่ต้องเกิดขึ้นพร้อมกันเสมอ ในทุกๆ หน่วยที่เล็กที่สุดของรูปธรรมเลยครับ ไม่มีสสารไหนที่มีแค่ธาตุดินอย่างเดียว หรือธาตุน้ำอย่างเดียว มันต้องมีทั้ง สี่ คุณสมบัตินี้อยู่เสมอ และที่สำคัญคือมันทำงานเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ได้ขัดแย้งกันอย่างที่เราอาจจะเอ่อคิดไปเอง
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก เกิดขึ้นพร้อมกันแล้วก็เกื้อกูลกันด้วย ทั้งทั้งที่บางคุณสมบัติดูเหมือนจะตรงกันข้ามเลย อย่างแข็ง ดิน กับไหว ลม หรือว่าเกาะกลุ่ม น้า กับร้อน ไฟ อย่างเงี้ยค่ะ มันทำงานร่วมกันได้ยังไงคะ ในเอกสารพอจะอธิบายความสัมพันธ์ที่เอ่อซับซ้อนตรงนี้ไว้ไหมคะ
อธิบายไว้ละเอียดพอสมควรเลยครับอ่าหัวใจหลักก็คือการมองว่ามันเป็นเหมือนระบบนะครับ ที่มันต้องพึ่งพาอาศัยกัน ลองดูตัวอย่างคู่ดินปฐวีกับลมวายโยที่คุณผู้หญิงยกมาเมื่อกี้นะครับ ความแข็งหรือความต้านทานปฐวีที่เรารับรู้ได้เนี่ย เอกสารชี้ว่ามันดำรงอยู่ได้ก็เพราะว่ามันมีแรงตึงหรือแรงดันค้ำจุนวายโยต้านอยู่ข้างในตลอดเวลา ถ้าไม่มีแรงค้ำจุนอันนี้สสารมันก็จะยุบตัวลง คือไอแรงดันภายในวายโยนี่แหละครับ ที่ทำให้ความหนาแน่นปฐวี มันแสดงคุณสมบัติความแข็งออกมาให้เรารับรู้ได้
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนลมในลูกโป่งที่ทำให้ลูกโป่งมันตึงๆ แข็งๆ ได้
ประมาณนั้นเลยครับ หรืออย่างคู่ดินปฐวีกับน้ำอาโป อันนี้ก็น่าสนใจ ความหนาแน่นของปฐวีเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดบทบาทของอาโปเลยครับ ถ้าปฐวีมันหนาแน่นมากๆ เหมือนของแข็ง อาโปก็จะเน้นทำหน้าที่ก่อกลุ่ม คือยึดอนุภาคไว้แน่น ๆ เลยทำให้การไหลหรือเอือบอาบเนี่ยแสดงออกน้อยลง
ค่ะ
แต่ถ้าปฐวีหนาแน่นน้อยลงเหมือนของเหลว อาโปก็จะลดบทบาทการก่อกลุ่มลง แล้วก็จะแสดงคุณสมบัติการไหลหรือเอือบอาบได้มากขึ้นนั่นเองครับ
อืม ส่วนคู่ไฟเตโชกับลมวายโยเนี่ยเป็นวงจรที่น่าสนใจมากครับ เอกสารบอกว่า ความร้อนเตโชเนี่ยมักจะกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวหรือแรงดันวายโยมากขึ้น ลองนึกภาพน้ำเดือดหรืออากาศร้อนๆที่มันขยายตัวก็ได้ครับ อันนั้นแหละคือเตโชกระตุ้นวายโย
ค่ะ เห็นภาพเลย
ในทางกลับกัน การเคลื่อนไหวหรือแรงดัน หรือการเสียดสี วายโยที่มากพอก็สามารถสร้างความร้อนเตโชขึ้นมาได้เหมือนกัน เหมือนเวลาเราเอามือมาถูกันให้อุ่นๆนะครับ และทั้งหมดนี้เนี่ยปฐวีธาตุคือความหนาแน่น ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นภาชนะ หรือขอบเขตที่คอยควบคุม กักเก็บ หรือจำกัดวงจรของไฟกับลมนี้ไว้อีกทีนึง
โอ้โห เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่ส่วนผสม สี่ อย่าง ที่แบบมาเทรวมกันเฉยๆ แต่มันเป็นเหมือนทีมเวิร์กที่ทำงานประสานกันตลอดเวลาเลยนะคะ คุณสมบัติหนึ่งก็ส่งผลต่ออีกคุณสมบัติหนึ่ง เป็นพลวัตที่ไม่หยุดนิ่งเลยทำให้เราเห็นภาพร่างกายหรือวัตถุต่างๆ เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่มันหยุดนิ่งตายตัว แต่เป็นเหมือนกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเลย ใช่ครับ ใช่ครับนั่นนั่นคือมุมมองที่เอกสารพยายามจะสื่อออกมาเลย เป็นการมองเห็นกระบวนการที่มันซ่อนอยู่ภายใต้รูปแบบที่เราคุ้นเคยกัน
มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่เอกสารพูดถึงแล้วดิฉันว่ามันแบบท้าทายความเข้าใจดีเหมือนกัน คือเรื่องที่ว่าวัตถุที่เย็นจัดๆอย่างเช่นน้ำแข็งเนี่ย กลับมีความแข็งมากๆเลย ทั้งๆที่เราเพิ่งคุยกันไปว่า ความร้อนเตโชเนี่ยดูเหมือนจะส่งเสริมแรงตึงวายโยที่ทำให้เกิดความแข็งใช่ไหมคะ พอความร้อนมันน้อยลงมากๆ มากๆ มากๆทำไมมันถึงแข็งสุดๆได้ล่ะคะ กลไกมันทำงานยังไงในกรณีนี้คะ
คำถามนี้ดีมากครับ ชี้ให้เห็นความละเอียดของคำอธิบายในเอกสารเลยครับ คือจริงอยู่ที่ว่าความร้อนส่งเสริมแรงดันนะครับ แต่นั่นเป็นนกลไกหนึ่ง ในกรณีของความเย็นจัดเนี้ย เอกสารก็อธิบายอีกกลไกหนึ่ง ซึ่งมันสอดคล้องกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละมุมกันนิดหน่อย ประเด็นก็คือความเย็นจัดเนี่ยไม่ได้ทำให้วายโยธาตุคือแรงค้ำจุนแรงดันหายไปนะครับ แต่มันทำให้รูปธรรมนั้นน่ะหดตัวอย่างรุนแรงเลย อนุภาคต่างๆ มันจะถูกบีบอัดเข้ามาชิดกันมากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ เพราะว่าพลังงานความร้อนเตโชมันน้อยลงมาก
อ่าฮะ ค่ะ
ๆ ทีนี้จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ณ จุดที่อนุภาคมันชิดกันแน่นที่สุดนี่เอง ถึงแม้ว่าพลังงานความร้อนเตโชจะต่ำมาก แต่วายโยธาตุหรือคุณสมบัติตึงไหวเนี่ยจะแสดงบทบาทในฐานะแรงผลักดันที่ต้านการบีบอัดอย่างมหาศาล คือมันพยายามต้านไม่ให้โครงสร้างยุบตัวลงไปได้อีกแล้ว เพราะมันชิดกันสุดๆแล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วไอ้แรงต้านการบีบอัดขั้นสุดยอด ณ จุดที่อนุภาคชิดกันที่สุดนี่แหละครับ ที่การรับรู้ของเราเนี่ยแปลผลออกมาเป็นความแข็งเกร็งสูงสุด super hardness ที่เราเจอในน้ำแข็งหรือโลหะที่แช่แข็งมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงความร้อนจะน้อย แต่เพราะความเย็นมันทำให้ทุกอย่างมันอัดแน่นสุดๆไปเลย ไอแรงต้านไม่ให้มันยุบลงไปอีก วายโย ก็เลยต้องทำงานหนักสุดๆ แสดงพลังสูงสุดออกมา กลายเป็นความรู้สึกแข็งมากๆนั่นเอง เป็นมุมที่แบบน่าทึ่งมากเลยค่ะ แสดงว่าความแข็งไม่ได้มาจากเหตุผลเดียวเสมอไป
ถูกต้องครับ ความแข็งในกรณีนี้เนี่ยจึงไม่ได้มาจากพลังงานความร้อนโดยตรง แต่มาจากแรงค้ำจุนต้านการบีบอัดวายโย ที่ถูกบีบให้อยู่ในสภาวะที่ต้องแสดงพลังสูงสุด เพราะว่าปฐวีธาตุความหนาแน่น มันมีค่าสูงสุดจากความเย็นจัดนั่นเอง เป็นการทำงานร่วมกันที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ ครับ
โอเคค่ะ พอเราเข้าใจภาพรวมของคุณสมบัติพื้นฐานทั้ง สี่ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เอ่อซับซ้อนแต่ก็เกื้อกูลกันของมันแล้วนะคะคำถามที่สำคัญที่สุดก็ตามมาเลยค่ะ แล้วไงต่อ ความเข้าใจเรื่องธาตุสี่แบบนี้เนี่ยมันมีความหมายในเชิงปฏิบัติยังไงคะ มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือปฏิบัติต่อร่างกายของเราได้จริงๆหรอคะ
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการนำเสนอในเอกสารเลยครับ ความเข้าใจนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้แค่ให้เราทึ่งในกลไกธรรมชาตินะครับ แต่มีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนมุมมองของเราต่อร่างกาย จากเดิมที่เราอาจจะมองว่ามันคือ ตัวเราที่แข็งแรงบ้าง เจ็บป่วยบ้าง แก่บ้าง สวยงามบ้างอะไรก็ว่าไป ไปสู่การเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ของการรวมตัวและทำงานร่วมกันของคุณสมบัติทั้ง สี่ ดินน้ำไฟลม ที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่แก่นสารที่ถาวร ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงที่เราจะควบคุมได้ทั้งหมด
อืม
พอมุมมองเปลี่ยนการปฏิบัติต่อร่างกายมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยครับ เอกสารเขาก็ชี้แนวทางว่าชัดเจน อย่างแรกเลยก็คือ การดูแลปัจจัยภายนอกให้มันสมดุล เช่น การเลือกทานอาหารที่ส่งเสริมธาตุในร่างกายให้ทำงานปกติ ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง การปรับเปลี่ยนอิริยาบถให้เหมาะสม ไม่ฝืนร่างกายเกินไป การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เกื้อกูล ทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยประคับประคองให้ระบบธาตุในกายมันทำงานราบรื่นขึ้น
ค่ะ
อย่างที่สองซึ่งน่าสนใจมากก็คือบทบาทของจิตใจครับ เอกสารใช้คำว่าจิตตชรูป ซึ่งหมายถึงสภาวะทางกายภาพที่เกิดจากอำนาจของจิตใจ พูดง่ายๆก็คือความคิด ความเครียด ความสงบของเราเนี่ยส่งผลโดยตรงต่อความสมดุลของธาตุในร่างกายได้เลยนะครับ ความเครียดอาจจะทำให้ธาตุลม วาโย ความตึง กำเริบทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง หรือความสงบจากการทำสมาธิก็อาจจะช่วยให้ธาตุต่างๆทำงานอย่างเป็นระเบียบมากขึ้น
หมายความว่าการฝึกสมาธิหรือการจัดการความเครียดต่างๆ เนี่ย ก็เป็นการดูแลธาตุในร่างกายอย่างหนึ่งด้วยตามแนวคิดนี้
ใช่เลยครับ จิตกับกายมันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งเลยครับ และก็นำไปสู่แนวทางที่ สาม ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดตามเอกสาร นั่นก็คือการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนา
ค่ะ
วิปัสสนาในบริบทนี้ก็คือการใช้สตินะครับ เข้าไปสังเกตแล้วก็รับรู้สภาวะต่างๆ ที่มันปรากฏในร่างกายตามความเป็นจริง โดยมองผ่านเลนส์ของธาตุสี่นี่แหละครับ เช่น เวลารู้สึกตึงๆ ก็แค่รู้ว่า อ๋อ นี่คือลักษณะของวายโยธาตุความตึง ไม่ใช่ฉันกำลังตึงนะ เวลารู้สึกหนักๆ แน่น ๆ ก็รู้ว่าเป็นปฐวีธาตุความแข็งต้านทาน เวลารู้สึกร้อนหรือเย็น ก็รู้ว่าเป็นเตโชธาตุ เวลารู้สึกถึงการไหลเวียนหรือความชุ่มชื้น ก็รู้ว่าเป็นอาโปธาตุ
อืม เหมือนแค่ดูอาการที่ปรากฏ
ใช่ครับ การตามดูตามรู้แบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การท่องชื่อธาตุนะครับ แต่เป็นการเข้าไปเห็นสภาวะเหล่านั้นจริง ๆ ว่ามันเป็นเพียงการรวมตัวชั่วคราวของธรรมชาติ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และมันก็เปลี่ยนแปลงดับไป อนิจจัง มันไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของเราทั้งหมด ทุกขัง และที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่มีตัวตน หรืออัตตาที่เป็นแก่นแท้ถาวรซ่อนอยู่ข้างในเลย อนัตตา
ค่ะ
การเห็นความจริงแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆเข้าเนี่ย มันจะค่อยๆ คลายความรู้สึกยึดมั่นว่า ร่างกายนี้คือตัวเรา หรือของเราลงไปได้เองนะครับ ซึ่งก็จะนำไปสู่ความสงบ และการปล่อยวางจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในร่างกายได้ในที่สุด
ฟังดูแล้วนะคะ การทำความเข้าใจเรื่องมหาภูตรูปสี่อย่างลึกซึ้งธรรมที่เอกสารนำเสนอนี้ ก็เปรียบเหมือนกับการฝึกฝนมุมมองเพื่อเห็นความเป็นอนัตตา หรือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของร่างกายเรานั่นเองนะคะ การตระหนักว่าทุกประสบการณ์ทางกาย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสบาย ความเจ็บปวด ความแข็งแรงหรือความเสื่อมถอยต่างๆ เนี่ยล้วนเป็นเพียงผลลัพธ์ของการทำงานร่วมกันของธาตุพื้นฐานเหล่านี้ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยตลอดเวลา แล้วสุดท้ายมันก็ต้องสลายไป การเห็นแบบนี้คงช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายได้ด้วยใจที่เอ่อสงบมากขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนจากการมองรูปขันธ์หรือร่างกายที่เราแค่รับรู้และก็ยึดถือเนี่ย ไปสู่การเห็นรูปปรมัตถ์หรือสภาวะความเป็นจริงพื้นฐานของรูปธรรม ซึ่งก็เป็นฐานที่สำคัญมากของการปฏิบัติเพื่อความเข้าใจชีวิตตามแนวทางพุทธศาสนานะครับ และจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะครับ อาจจะมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจให้ลองเก็บไปขบคิดต่อยอดกันดู ซึ่งเป็นคำถามที่ต่อยอดจากเนื้อหา แต่เอกสารไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปไว้นะครับ นั่นก็คือ ถ้าหากแม้กระทั่งความรู้สึกสุขสบาย หรือความเจ็บปวดทางกายที่เราประสบอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย เป็นเพียงแค่รูปแบบหรืออาการที่ปรากฏขึ้นจากการทำงานร่วมกันของธาตุทั้ง สี่ ที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา มุมมองเช่นนี้ จะเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อความรู้สึกเหล่านั้น ทั้งการวิ่งเข้าหาความสุข และการพยายามหนีความเจ็บปวดในชีวิตประจำวันของเราไปได้อย่างไรบ้าง
โอ้ เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปใคร่ครวญจริง ๆ ค่ะ เพราะเราทุกคนต่างก็ตอบสนองต่อความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการมาร่วมสำรวจแนวคิดเรื่องมหาภูตรูป สี่ จากเอกสารที่ได้รับค่ะ หวังว่าการสนทนาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการสนทนาครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ